ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ผีริมห้วย ประพันธ์โดย ไตโซ กาหลงเอ้ย แม่ล้างผักเอาไว้ที่ริมห้วย ไปเอามาทีนะลูก แม่ยกมาคนเดียวไม่หมด จ้ะแม่ นี่เป็นกิจวัตรประจำวันของบ้านหลังนี้ ยายแกบแม่ของกาหลง สาววัย20ต้นๆ เป็นแม่ค้าขายผักที่ตลาด ทุกๆวัน นางจะเก็บผักที่ตนเองปลูกไว้ในสวน เอาไปล้างทำความสะอาดที่ริมห้วย ห่างจากบ้านไม่กี่สิบเมตร และหน้าที่ของกาหลง คือนำผักที่ล้างมาพักไว้บนบ้าน ตอนเช้าก็จัดเตรียมข้าวของ เอาไปวางเตรียมขายที่ตลาด ส่วนยายเกบจะตามไปทีหลัง ชาวบ้านล้านช่องต่างก็รับรู้โดยทั่วกันว่า กาหลงเป็นสาวที่ขยัน แม้ครอบครัวของสาวเจ้าจะไม่สมบูรณ์ พร้อมทั้งสมาชิกและฐานะทางการเงิน แต่เธอไม่เคยเบี่ยงเบนเข็มทิศชีวิต ไปทำงานกลางคืน ดังเช่นหญิงสาวในหมู่บ้านหลายคน ที่รับความจนความลำบากของตัวเองไม่ได้ จึงเอาร่างกายเข้าแลก นำเงินที่ได้มา เพื่อปนเปื้อความอยากของตนเอง เจียดเล็กน้อยส่งบ้าน ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ แน่นอนว่าการกระทำเช่นนั้น แม้จะทำให้พ่อแม่และเจ้าตัวสบาย แต่ยอมกลายเป็นขี้ปากคนทั่วไป ตามกฎการอยู่ร่วมกันของสังคม นี่นี่กาหลง รูปร่างหน้าตาเอ็งก็ดีนะ ไม่สนใจไปทำงานกับข้าในต่างจังหวัดหรือ งานสบายเงินดี แม่เอ็งจะได้ไม่ต้องลำบากอยู่แบบนี้ ดวงใจ หนึ่งในสาวคนแรกๆ ที่บุกเบิกวิธีหาเงิน โดยใช้เรือนร่างเข้าแลกของหมู่บ้าน เอ่ยปากชวนขณะที่พบกาหลง จัดผักอยู่ที่ตลาดในเช้ามืดวันหนึ่ง ไม่ละจ้ะพี่ดวงใจ ฉันไม่อยากเอาร่างกายไปนอนให้คนอื่นย่ำยี เพื่อแลกกับเงิน เออ ขอโทษนะจ๊ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะว่าพี่ ประโยคหลังสาวเจ้าคิดได้ ว่ามันค่อนข้างจะรุนแรงไปหน่อย จึงกล่าวขอโทษขอโพยยกใหญ่ เออ ไม่เป็นไรหรอก อย่าคิดมาก ถ้าเป็นคนอื่นมาพูดใส่หน้าข้าแบบนี้ แม่จะตบให้คว่ำ แต่นี่เป็นเอ็งนะนางกาหลง ข้าเห็นเอ็งเหมือนน้อง ข้าให้อภัย ดวงใจรีบตอบรับคำขอโทษ กั้วหัวเราะ นึกเอ็นดูในความใสซื่อของสาวกาหลง แต่ไหนแต่ไรมา ลูกสาวเพียงคนเดียวของยายแกบคนนี้ มีนิสัยตรงไปตรงมา แต่เมื่อพูดสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรเข้าให้แล้ว นางจะรีบขอโทษทันที แม้ปากจะร้ายไปนิด แต่ถ้าไม่มีใครทำอะไรนางก่อน ไม่มีวันเลยที่กาหลงจะว่าร้ายใส่ เอานี่ ดวงใจยื่นธนบัตรใบละ100ปึกหนึ่งให้ กาหลงมองมันด้วยสายตาฉงน เอาไปซื้อยาให้ยายแกบ เห็นว่าป่วยอยู่ไม่ใช่หรือ ยาแผนปัจจุบันนะ รักษาไม่หายก็ต้องไปซื้อไปหา นู่น พาไปหาหมอก้อนนู่น หายแน่นอน แต่หมอก้อน เขาคิดค่ารักษาแพงนี่จ๊ะ ฉันไม่มีปัญญาพาแม่ไปหรอก ก็นี่ไง เงินนี่พออยู่แล้ว ข้าให้ กาหลงส่ายหน้า ดิกดันมือที่กำเงินของดวงใจ ออกห่างเป็นการปฏิเสธ แต่สุดท้ายดวงใจก็ฝืนยัดเงินปึกนั้น ใส่กระเป๋าเสื้อสาวเจ้าอยู่ดี ซ้ำยังกำชับเสียงหนักแน่น ข้าให้เอ็งโดยไม่อยากให้คิดว่าเป็นบุญคุณอะไร เอ็งกับข้าถ้าจะนับเชื้อสายวงวาน มันก็เป็นญาติกันไกลๆ เอาไปเถอะ รักดอกถึงให้เนี่ย เท่านั้นยังไม่พอ ดวงใจยังบอกอีกว่า ตนจะเป็นคนพาสองแม่ลูก ไปบ้านหมอก้อนเอง สายวันนี้หลังจากขายของเสร็จสิ้น ให้ทั้งคู่อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อย ประเดี๋ยวดวงใจจะมารับ สายวันนั้นดวงใจก็มาถึงหน้าบ้านของสาวกาหลง ตามที่นัดไว้ โดยพี่สาวญาติห่างๆ จ้างรถของลูกชายผู้ใหญ่บ้าน เพื่อรับเอาสองแม่ลูกไปยังสำนักหมอก้อน คาแรกยายแกบตั้งท่าจะไม่ไป ด้วยว่าเกรงใจหญิงโคมเขียว แต่ดวงใจขยันขยอ พร้อมทั้งดันร่างหญิงชราขึ้นรถจนได้ ที่สุดคนทั้งหมดก็พากันมาถึงสำนักหมอก้อน การรักษาก็เป็นไปตามแบบฉบับไสยศาสตร์เต็มขั้น ผลปรากฏว่าสาเหตุที่ร่างกายของยายแกบเจ็บป่วยอ่อนแรงแบบนี้ เกิดมาจากอิทธิฤทธิ์สิ่งชั่วร้ายบางอย่างมันทำเอา ซึ่งสิ่งเร้นลับชั่วร้ายที่ว่า ก็สิงสู่อยู่ที่ริมห้วย ที่สองแม่ลูกใช้เป็นที่ล้างผักประจำทุกวันนั่นเอง แล้วแบบนี้จะแก้ไขอย่างไรจ๊ะพ่อหมอ ดวงใจเอ่ยปากถามด้วยความเป็นห่วง ประเดี๋ยวข้าจะไปดูที่นั่นเสียหน่อย เป็นผีสาง ยังมารังควานมนุษย์ให้ได้รับความเดือดร้อน ไม่ใช่เพราะตอนเป็นคน ก่อกรรมหนักไว้ดอกหรือ ถึงต้องกลายเป็นผีชั่วร้ายอยู่แบบนี้ หมอก้อนบอกเสียงเหี้ยม พร้อมกำหนดฤกษ์ยามว่า บ่ายวันนี้จะไปยังริมห้วย ข้างบ้านของยายแกบ เพื่อทำพิธีกำลาบขับไล่สิ่งชั่วร้ายนั้นเสีย จากที่หมอก้อนบอก คือไม่ว่าจะรักษาอย่างไร ก็ไม่มีทางดีขึ้น หากไม่กำจัดมันทิ้งเสีย หนำซ้ำมันจะยิ่งโกรธเกรี้ยว และเล่นงานทั้งคู่ ทีนี้ก็จบกันช่วยอะไรไม่ได้ เครื่องเซ่นของบัตรพีหมอก้อน สั่งให้พวกยายแกบเป็นคนจัดการ ส่วนค่าครูหมอนั้น แกไม่เอาเลยสักบาท ด้วยคุณธรรมที่อย่างน้อยก็ยังหลงเหลืออยู่ จึงอยากจะช่วยให้สองแม่ลูกพ้นทุกข์ พี่ดวงใจ ฉันถามหน่อยสิ ก็ไหนเขาลือกันว่า หมอก้อนคิดค่ารักษาแพง แล้วทำไมครั้งนี้ถึงไม่คิดเงินฉันสักบาทล่ะ นั่นก็แล้วแต่กรณี คำถามของกาหลงได้รับคำตอบจากศักดิ์ลูกศิษย์คนสนิทของหมอก้อนที่เดินตามลงมาแล้วบังเอิญได้ยินเข้าพอดี หากพวกที่มาขอความช่วยเหลือ ต้องการให้อาจารย์ทำคุณไสย ท่านจะคิดแพงหูฉี่เพราะอยากให้คนที่มาคิดไต่ตองให้ดี การทำคุณไสยเสน่ห์ยาแฝด มันเป็นสิ่งผิด คนที่ทำไม่ว่าจะต้องตกนรกเมื่อตายไป เพราะมันเป็นกรรมหนัก อาจารย์ท่านเลยสร้างกุศโลบายว่า ถ้าอยากเข้าไปยุ่งกับของพวกนี้ ก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนที่สูง แต่ถึงแบบนั้น ไอคนที่มาก็ยังยอมจ่ายอยู่ดี ศักดิ์ทำหน้าที่เป็นไกด์ไลน์ ในการหาซื้อข้าวของที่ต้องใช้ สำหรับพิธีในครั้งนี้ ดวงใจมองออกว่า ศักดิ์แอบมีใจให้กับกาหลง เพียงแต่ตัวสาวเจ้ายังไม่รู้เท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของถือของ ศักดิ์รับอาสาเป็นคนจัดการให้ทุกอย่าง พวกเขามาถึงบ้านของยายแกบ และจัดการตั้งโต๊ะ วางเครื่องบัตรพีรอหมอก้อน จังหวะที่ศักดิ์บรรจงวางอาหารหวานคาวลงบนโต๊ะ ตามที่หมอก้อนเคยสอน จู่ๆมีลมเย็นเยียบพัดวูบเข้ามา โต๊ะเหล็กแบบพับ ซึ่งก่อนตั้งได้ทำการตรวจสอบความแน่นหนา ทั้งของตัวโต๊ะและพื้นที่วาง กลับพังคลื่นราวมีใครบางคนจับมันพลิก ศักดิ์มองเห็นว่า มีหญิงสาวคนหนึ่ง แอบมองอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ริมห้วย ด้วยสายตาเคียดแค้นโกรธขึง จิตสังหารที่ถูกแผ่ออกมา ทำให้ศักดิ์มีอาการขนลุกวาบ ตั้งแต่ตาตุ่มยันท้ายทอย นั่นสินะ ตัวต้นเหตุที่ทำให้ยายแกบเจ็บไข้ได้ป่วย อยู่เช่นทุกวันนี้ มึงหรือที่ตามลาวีคนบ้านนี้ ศักดิ์อาศัยความกล้า เนื่องจากอยู่กับหมอก้อนมานาน พบพานเรื่องราวเร้นลับมามาก เอ่ยถามออกไป หญิงสาวนางนั้นก้าวออกมายืนเต็มตัว จากที่เห็นเธอแต่งกายเช่นชาวบ้านทั่วไป เพียงแต่สีของมันดำทั้งชุดเท่านั้น พันหญิงสาวที่ว่าก็พุ่งเข้าหาศักดิ์ด้วยความรวดเร็ว มันเป็นการโจมตีเพียงเพื่อให้หวาดกลัวเท่านั้น เขาไม่ได้รับอันตรายใดๆให้ต้องเจ็บปวด ยังไม่ทันที่จะกระทำการใดต่อ เสียงหวีดร้องก็ดังมาจากในตัวบ้านของยายแกบ ช่วยด้วย กาหลงมันแย่แล้ว ดวงใจพรวดพราดออกมานอกบ้าน ร้องขอความช่วยเหลือกับศักดิ์ เป็นเวลาเดียวกันกับที่หมอก้อนเดินทางมาถึงพอดี แกราวกับจะรู้อยู่แล้ว ร้องสั่งให้ศักดิ์และดวงใจ พาตัวกาหลงออกมาด้านนอก การนั้นเป็นไปด้วยความลำบาก เพราะสาวเจ้าอยู่ในอาการคลุ้มคลั่ง พยายามดิ้นสุดฤทธิ์ พอเห็นหน้าหมอจอมอาคม สาวเจ้ายิ้มยิงฟันถลึงตาใส่ พร้อมถมน้ำลาย จนเปอะเลอะเสื้อสีขาวของหมอก้อน ร้อนถึงศักดิ์ต้องลังตัวออกมา แต่ก็ไม่สำเร็จ กาหลงสะบัดทีเดียว ชายหนุ่มถึงกับล้มกิ้ง กาหลงแยกเขี้ยว พุ่งเข้าหาหมอก้อนหมายจะทำร้าย แต่หมอก้อนรู้ทัน ใช้ฝ่ามือคว้ามับบีบกลางกระหม่อม พร้อมทั้งท่องคาถาเสียงดังน่าเกรงขาม กาหลงทรุดกายลงกับพื้น ราวกับคนง่อยเปี้ยเสียขา เธอหวีดร้องออกมาสุดเสียง ยายแกบและดวงใจสะดุ้งเฮือกเพราะเสียงที่เปล่งออกมานั้น เป็นเสียงของคนนับสิบนับร้อย ที่ประสานเสียงจนดังลั่น ไอ้ศักดิ์ มัดอีนางนี่เอาไว้ก่อน หมอก้อนร้องสั่ง ศักดิ์เร่งใช้ด้ายดิบ พันรอบร่างของกาหลงไว้เป็นการด่วน ปลายด้ายฝั่งหนึ่งยื่นให้หมอก้อนถือไว้ บอกมา มึงทำพวกมันทำไม หมอก้อนตะคอกเสียงดัง กาหลงที่นั่งถลึงตามอง ด้วยความอาฆาตสะดุ้งเฮือก ไอ้ศักดิ์ มึงไปดูที่โคนต้นไม้นั่น ตรงไหนมีจอมปลวกขุดเลย ได้ยินเช่นนั้น ศักดิ์ดีดตัวขึ้นเร่งทำตามคำสั่ง ฝ่ายกาหลงหวีดร้องสุดเสียง พยายามจะหันไปมองทางศักดิ์แต่ไม่สำเร็จ ท่าทางของเธอเหมือนถูกพันธนาการเอาไว้อย่างแน่นหนา ทั้งที่เธอถูกพันไว้ด้วยด้ายดิบเส้นเล็กๆเท่านั้น ครู่ใหญ่ ศักดิ์ก็ร้องบอกมาจากโคนต้นไม้ด้วยความตกใจ เพราะเขาขุดลงไปเพียงศอกเดียวเท่านั้น ก็พบโครงกระดูกมนุษย์ที่ผ่านกาลเวลาอยู่ใต้ดินมานานหลายปี ซ้ำยังมีร่องรอยของการสะกดวิญญาณให้เห็นเด่นชัด บริเวณหน้าผากมีตะปู4 นิ้ว สนิมเขอะขะปักคาอยู่ เจอแล้วครับอาจารย์ อย่า อย่า กาหลงหวีดร้องดิ้นรนสุดกำลัง แต่ไม่สำเร็จ หมอก้อนเร่งไปตรงนั้น ทำการเทน้ำมนต์ลดลงไปยังโครงกระดูกนั่น พันกาหลงหวีดร้องอีก แล้วทรุดลงแน่นิ่ง โครงกระดูกปริศนาสั่นระลิกอยู่ในหลุมราวกับมีชีวิต หมอก้อนจุดธูปกำใหญ่ จนควันโขมง ท่องคาถาพร้อมวนกำธูปเหนือหลุมนั้น โครงกระดูกสั่นแรงขึ้นและแรงขึ้นอีก ลมพายุพัดโหมกระหน่ำเข้ามา หมาของชาวบ้านบริเวณนั้นโกงคอหอนเสียงเย็นเยือก หมอก้อนเร่งสวดคาถาเสียงดังกว่าเดิม ใบหน้าแดงก่ำ เหงื่อเท่าเม็ดข้าวโพดผุดขึ้นเต็มหน้า ทันทีที่แกเป่าลมพรวด ผ่านก้านธูป พาควันโขมงลงไปปกคลุมโครงกระดูก จากนั้นปักธูปลงเหนือหลุมนั้นสุดแรง เสียงหวีดร้องของหญิงสาวดังขึ้นก้องไปทั่วบริเวณ แล้วทุกอย่างก็สงบลงราวกับอะไรเกิดขึ้น หมอก้อนทรุดกายลงนั่ง หอบหายใจถี่มือสั่นระลิก หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อย หมอก้อนผูกข้อต่อแขนเรียกขวัญให้สองแม่ลูก แกบอกว่า วิญญาณที่ทำให้ยายแก่ป่วยออดๆแอดๆ และแผงฤทธิ์เข้าสิงสาวกาหลง เป็นวิญญาณร้ายของสาวชาวบ้าน ที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่เมื่อหลายสิบปีมาแล้ว เธอถูกฉุดฆ่าออกมาจากบ้าน ขืนใจแล้วฆ่าทิ้งอย่างโหดเหี้ยม คนที่ลุมทำร้ายเธอ มีคนหนึ่งเป็นพวกชอบเล่นของ เมื่อเสร็จกินก็สะกดวิญญาณเธอเอาไว้ นานวันเข้าสะกดนั้นเริ่มคลายตัวลง หลังจากติดอยู่ในบ่วงของความแค้นและหิวโหย เมื่อหลุดออกมาได้ แม้จะไม่ทั้งหมด จึงโจมตียายแกบซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดและอ่อนแรงทั้งกายและใจ เธอกลายเป็นผีร้าย การสิงสู่เกาะติดครั้งนี้ หมายจะกัดกินให้ยายแกบตายลงช้าๆ พูดง่ายๆคือ อาคมที่ใช้สะกดเธอเอาไว้ เปลี่ยนดวงจิตอาฆาตให้กลายเป็นปอบทีละน้อย แต่บัดนี้หมอก้อนส่งวิญญาณเธอให้ไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสม ไม่ต้องกังวลอะไรอีก ยายแกบและกาหลงใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนั้นดังเดิม ทุกวันดำเนินไปอย่างมีความสุขตามอัตภาพ โดยครั้งนี้ หัวใจของกาหลงไม่เปล่าเปลี่ยวอีกต่อไปแล้ว เพราะเธอและศักดิ์ตกลงคบหาดูใจกันมาได้ระยะหนึ่ง ทั้งคู่มีแผนจะแต่งงานกันในไม่ช้า ชีวิตของทั้งคู่จะดำเนินไปจนแก่เฒ่า และตายลงตามวัฏจักรของสัตว์โลกต่อไป เรื่องก็มีเท่านี้ครับ